หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของนักบุญฟรังซิสแห่งอาซิซีใช่ไหมคะ ท่านเป็นบุคคลสำคัญมากทั้งในประวัติศาสตร์และในทางจิตวิญญาณ แต่รู้ไหมคะว่าชีวิตของท่านเนี่ยมีความลี้ลับอย่างหนึ่งที่น่าค้นหามากซ่อนอยู่ นั่นก็คือ จู่ๆก็มีรอยแผลเหมือนของพระคริสต์ปรากฏขึ้นบนร่างกายของท่านเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วปรากฏการณ์ที่มันดูน่าพิศวงขนาดเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่คะ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆนะคะ คือมันถูกบันทึกไว้จริงๆ โดยมหากวีอย่างดันเต้เลย ในวรรณกรรมชิ้นเอกของเขาเนี่ย เขาก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายชีวิตของนักบุญฟรานซิสเอาไว้ด้วย ก็เลยทำให้เรื่องนี้ยิ่งกลายเป็นอมตะ แล้วก็ดูขลังขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะ คำถามนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นการสำรวจของเราในวันนี้ เราจะมาค่อยๆ เจาะลึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็น่าพิศวงนี้ไปพร้อมๆ กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนค่ะ นั่นก็คือ พยานจากหน้าประวัติศาสตร์ ที่น่าสนใจมากๆก็คือ บันทึกจากแหล่งข้อมูลเก่าแก่ที่สุดหลายชิ้นเลยนะคะ ต่างก็ให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอเค ถ้าเรามาดูไทม์ไลน์นี้กัน จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะ ว่าช่วงท้ายๆของชีวิตนักบุญฟรานซิสเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในปี หนึ่งสองสองสี่ ค่ะ ตอนที่ท่านได้รับรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นท่านก็ประพันธ์บทเพลงที่แสดงความรักต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มรณกรรมในที่สุด ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ คือบริบทสำคัญของประสบการณ์ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันเกิดขึ้นในนิมิตที่น่าอัศจรรย์นี่แหละค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ภาพของทูตสวรรค์ชั้นสูงสุดกำลังโอบกอดร่างของผู้ที่กำลังทุกข์ทรมาน เป็นภาพที่ทรงพลัง แล้วก็มีเอกลักษณ์มากจริงๆ ซึ่งมันก็สะท้อนจิตตารมณ์ของท่านที่อุทิศตนให้กับความทุกข์ของพระคริสต์อย่างลึกซึ้ง และผลจากนิมิตนั้นน่ะก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของท่านจริงๆ ค่ะ รอยแผลศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกว่าสติกมาตา มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกข้างในนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่มองเห็นได้จับต้องได้จริง มีบันทึกไว้เลยว่าคนที่ใกล้ชิดท่านในช่วงเวลานั้น ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเห็นรอยแผลพวกนี้จริงๆ คำว่าสติกมาตาที่พาราดาเอเลียสใช้เป็นคนแรกเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกเลยนะคะ แปลว่ารอยตีตรา ซึ่งก็การเป็นการเชื่อมโยงปรากฏการณ์นี้เข้ากับบริบทความเชื่อที่มีมาแต่ดั้งเดิม เอาล่ะค่ะ พอเราได้เห็นหลักฐานจากหน้าประวัติศาสตร์กันไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วในมุมมองของวิทยาศาสตร์ล่ะคะ จะอธิบายปรากฏการณ์ที่มันน่าทึ่งขนาดนี้ได้ยังไง นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในส่วนต่อไป ในแวดวงวิชาการเนี่ยเขาก็มองกันว่าปรากฏการณ์แบบนี้อธิบายได้ดีที่สุดว่าเป็นเหมือนปฏิกิริยาทางร่างกาย ที่ตอบสนองต่อประสบการณ์ทางจิตใจ แล้วก็สภาวะปิติที่มันรุนแรงมากๆค่ะ คือเป็นมุมมองที่ยอมรับกันมานานแล้วนะคะว่า เวลาที่สภาพจิตใจของเรามันเข้มข้นถึงขีดสุดเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อร่างกายเราได้จริง ๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญของการสำรวจของเราในวันนี้เลยค่ะ คือความพยายามที่จะทำความเข้าใจประสบการณ์ที่ดูเหมือนจะเหนือธรรมชาติ ผ่านมุมมองของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่เชื่อว่าทุกความรู้สึก ทุกประสบการณ์ มันมีพื้นฐานมาจากการทำงานของสมองและระบบประสาทของเรานั่นเอง และตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันในศาสตร์แขนงใหม่ที่เรียกว่า ประสาทเทววิทยา เพื่อค้นหาคำตอบว่ามันจะช่วยไขความลับเกี่ยวกับวงจรแห่งความทิพย์ในสมองของเราได้ยังไงบ้าง ต้องบอกว่าประสาทเทววิทยาเนี่ยเป็นสาขาวิชาที่ค่อนข้างใหม่นะคะ เป้าหมายหลักก็คือการทำความเข้าใจพื้นฐานทางชีววิทยาของประสบการณ์ที่ลึกซึ้งเหล่านี้ ไม่ได้จะพิสูจน์หรือลบล้างความเชื่อนะคะ แต่เป็นการศึกษาว่าสมองเราทำยังไงตอนที่เรารู้สึกแบบนั้น แล้วงานวิจัยล่าสุดก็ค้นพบเบาะแสที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ จากการศึกษาผู้ป่วยที่มีรอยโรคในสมอง เขาพบว่าสมองส่วนที่เรียกว่า periaqueductal gray หรือ พี เอ จี ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการเล็ก ๆ ในสมองส่วนกลางของเรา อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ควบคุมความรู้สึกทางศาสนาและจิตวิญญาณได้เลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับ พี เอ จี ก็คือ มันมีบทบาทที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ด้านหนึ่งเนี่ยมันคือศูนย์กลางที่จัดการกับสภาวะเชิงลบ สุดขั้วเพื่อการเอาตัวรอด อย่างเช่น ความเจ็บปวด ความกลัว แต่อีกด้านหนึ่งมันกลับควบคุมพฤติกรรมเชิงบวกที่สำคัญที่สุด อย่างความรักและความผูกพันด้วยเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าการทำงานของสมองส่วนนี้ มันจะไปเชื่อมโยงกับชีวิตและประสบการณ์ของนักบุญฟรังซิสโดยตรงได้ยังไง เวลาที่คนเรามีประสบการณ์ทิพย์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะรายงานความรู้สึกคล้ายๆกันค่ะ คือรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง มีความรักแบบสากล ก้าวข้ามตัวตนของตัวเองไปได้ แล้วก็มีอารมณ์ในเชิงบวก ซึ่งน่าสนใจมากว่าความรู้สึกเหล่านี้มันสอดคล้องกับการทำงานของเครือข่ายสมองส่วน พี เอ จี ที่เราเพิ่งพูดถึงไปเป๊ะเลยค่ะ ตารางนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ จะเห็นได้เลยว่าหน้าที่ของ พี เอ จี เนี่ยสามารถเทียบเคียงได้โดยตรงกับองค์ประกอบหลักในชีวิตฝ่ายจิตของนักบุญฟรังซิสเลย ตั้งแต่การทนต่อความเจ็บปวดทางกาย ไปจนถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่ท่านมีต่อทุกๆสรรพสิ่ง ดังนั้นมันก็เลยเกิดเป็นสมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งขึ้นมาว่า ความรู้สึกรักสากลอันท่วมท้นที่เราสัมผัสได้ในสภาวะทิพย์ อาจจะไม่ได้มาจากที่ไหนไกลเลยค่ะ แต่มีรากฐานมาจากวงจรประสาทเล็ก ๆ ในสมองของเรานี้เอง และนี่ก็คือตัวอย่างที่งดงามมาก ๆ จากชีวิตของท่านเองนะคะคำเทศนาที่มอบให้กับนกเนี่ยสะท้อนถึงความรักและความผูกพันที่ท่านมีต่อทุกสรรพสิ่งจริง ๆ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับสมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ คำถามก็คือ แล้วมุมมองทางชีววิทยาของระบบประสาทแบบนี้ มันมีความหมายต่อความเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณของเรายังไงบ้างคะ ข้อสรุปที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ วิทยาศาสตร์ไม่ได้พยายามจะลดทอนคุณค่าของประสบการณ์เหล่านี้นะคะ แต่เป็นการนำเสนอมุมมองใหม่ ว่าความรู้สึกทางจิตวิญญาณอันสูงส่งที่เราสัมผัสได้เนี่ย อาจจะเป็นการแสดงออกของระบบประสาทที่พื้นฐานที่สุดของมนุษย์ นั่นก็คือความสามารถในการสร้างความรักและความผูกพันนั่นเองค่ะ เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับผู้คนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก จิตวิญญาณคือศูนย์กลางของประสบการณ์ในชีวิตเลยทีเดียว ดังนั้นการทำความเข้าใจกลไกที่อยู่เบื้องหลังของมัน จึงอาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การเข้าใจความเป็นมนุษย์ของเราเองก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ จากงานวิจัยนะคะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย วิทยาศาสตร์จะไขความลับของสมองเราไปได้ไกลอีกแค่ไหน แล้วมันจะเปลี่ยนความเข้าใจที่เรามีต่อความเป็นมนุษย์ไปเลยหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ